นี้คือคุณสมบัติที่เหล่าอริยบุคคลทั้งหลายควรจะพึงมี นี่คืออนุสาสนีจากเราเมตตรัย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sace tāva abhabbo haṃ saṃsāre pana saṃsaraṃ. ถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร Niyato bodhisatto va sambuddhena viyākato na thārāsapi abhabbatthānāni pāpuṇeyyāhaṃ. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ 18 อย่าง Danto manussesu มนุษย์ผู้ฝึกตนมาดีคือผู้ประเสริฐที่สุด Aggo masmi lokassa, seṭṭho masmi lokassa, yeṭṭho masmi lokassa, aññamantimā me jāti natthidāni punabbhavoti. เราเป็นยอดของโลก เราเป็นใหญ่แห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งโลก ความเกิดของเรานี้เป็นครั้งสุดท้าย บัดนี้ชาติภพใหม่ไม่มีแก่เรา Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, namo ācariyassa sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. ใครๆ ไม่อาจกระทำอันตรายต่อพระชนชีพของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. ใครๆ ไม่อาจกระทำอันตรายต่อพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ Buddhānaṃ abhihaṭṭhānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. ใครๆ ไม่อาจกระทำอันตรายต่อปัจจัยสี่ที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆ ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ Buddhānaṃ asītyā anubyañjanānaṃ byāmappabhāya vā na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. ใครๆ ไม่อาจกระทำอันตรายต่อพระอนุพยัญชนะ 80 ก็ดี พระรัศมีวาหนึ่งก็ดีของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ Ino saṃ catunnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā no hontu. คุณสมบัติพิเศษของพระพุทธเจ้าทั้งหลายสี่ประการเหล่านี้ ใครๆ ไม่อาจกระทำอันตรายได้ฉันใด ขออันตรายทั้งปวง จงอย่ามีแก่เหล่าทุกสรรพสิ่ง สรรพชีวิต สรรพวิญญาณในทุกห้วงจักรวาลและทั้งสามโลก รวมไปถึงทั้งห้าบุคคลที่ต้องธรณีสูบ และตัวข้าพเจ้าเองฉันนั้นเทอญ สาธุ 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 ขอให้เหล่าทุกสรรพสิ่ง สรรพชีวิต สรรพวิญญาณในทุกห้วงจักรวาลและทั้งสามโลก รวมไปถึงทั้งห้าบุคคลที่ต้องธรณีสูบ จงเป็นสักขีพยานให้กับเราว่า บัดนี้เราได้กระทำในสิ่งที่ดีแล้ว และเราขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำความดีในครั้งนี้ ให้แก่เหล่าทุกสรรพสิ่ง สรรพชีวิต สรรพวิญญาณ ในทุกห้วงจักรวาลและทั้งสามโลก รวมไปถึงทั้งห้าบุคคลที่ต้องธรณีสูบ ก็ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่เราแผ่ให้ในครั้งนี้ ถ้วนทั่วทุกตัวตนด้วยเทอญ แล้วก็ขอให้ได้รับวิมุตติสุขเข้าถึงมรรคผล เพื่อเข้าสู่นิพพานร่วมกันในชาตินี้ฉับพลันด้วยเทอญ Namo buddhāya ya nama พัทธชาตะมัสสะละวา พุทธังล้างทุกข์ธัมมังเป็นสุข สังฆังเย็นสบาย ทุกขา ทุกขัง ปฏิจิตังสัมปติชามิ ทุกขา ทุกขัง ปฏิจิตังสัมปติชามิ ทุกขา ทุกขัง ปฏิจิตังสัมปติชามิ ด้วยบารมี 80 อสงไขยกัปอีกแสนมหากัปว่าด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ การกระทำในครั้งนี้เป็นการกระทำโดยเมตตรัย ลิ้มปัญญาเลิศ การกระทำในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการแสดงปาฏิหาริย์หรือเป็นการอวดอุตริที่ไม่มีคุณวิเศษในตนแต่ประการใด แต่การกระทำในครั้งนี้เป็นการกระทำเพื่อช่วยเหลือทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติทั้งปวง ขอพุทธองค์ทรงเมตตา ดูก่อนเหล่าอริยบุคคลทั้งหลาย รู้รักสามัคคีมีเมตตาและกรุณาต่อสรรพสิ่ง สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่เราอริยบุคคลทั้งหลาย ควรจะพึงมี นี่คืออนุสาสนีจากเราเมตตรัย